งานบ่อยมากนะครับ แล้วก็จะได้ร่วมงานกับหลาย ๆ ศิลปินนะครับ ซึ่งเราจะไม่ค่อยได้วนเวียนมาเจอกันเท่าไหร่ พอเจอในงานวันเกิดแบบนี้ก็ขอทักทายกันนิดนึงนะครับไบร์ทอยู่ข้างหลังเนี่ยคันปากอยากจะว่าบ้างแล้วนะครับผมเข้าใจดี นะครับ ก็ อย่างหนึ่งที่ผมจำได้เกี่ยวกับไบร์ทนะครับ ก็คือใน week หนึ่งที่เรา battle กันนะครับ คือเป็น week ที่ เรียกได้ว่าเป็น week แห่งความทรงจำของผมอันนึงเลยที่แบบว่าจะจำไปจนวันตายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง week ที่หลาย ๆ คนพูดว่าเป็น week อีกหนึ่ง week ที่ดีที่สุด เป็น the best of week เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกภูมิใจด้วยเพราะว่า week นั้นเนี่ยเราสองคนก็ค่อนข้างทำได้ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม โอ้ สวัสดีครับ โอ้โห ขอต้อนรับครูกองด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมาได้นะครับ เห็นโอ้โหวันวันๆครับอินสตาแกรมอยู่ประเทศนู้นประเทศนี้นะครับแหมเราก็นึกว่าทำธุรกิจทัวร์ไปแล้วนะครับ <laughs> นะครับก็ แหม <laughs> อ๋อนี่ไหนๆก็เพิ่งมานะครับงั้นก็เดี๋ยวขอเชิญครูกองขึ้น มาคุยกับเราเลยดีกว่านะครับ แล้วครูกองถือถุงกฐินอะไรมาครับเนี่ย ไม่ใช่เหรอฮะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมากับเรา มีไมค์อีกสักตัวไหมครับ นี่โอ้โหอ่ะครูก้องแนะนำตัวหน่อยครับ
ทำไมคนหายล่ะคะ
เฮ้ยทางนี้
อ๋อโอเค
โอ้โห
สวัสดีด้วยสวัสดีสวัสดีแม่ๆทุกคนด้วยนะคะเอ้ยมาวันเกิดลูกชาย
ขึ้นมาก็ตลกแล้ว ครับผม ว้าว
โอ้ยแม่เยอะเนาะ
<laughs>
ลูกหน้าตาก็
อะไรเขาออกแต่หน้าตาดี
ก็แม่น่ารักไงลูกเลยหน้าตาด้
โอ
ี
ย
สวัสดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
แหม ไม่แปลกใจนะครับที่ครูก้องเนี่ยอยู่ในวงการได้นานนะครับ
อ้าว พูดนี้ยังไง ต้องรับเดี๋ยวทีนี้ให้มาขึ้นมาทำอะไรคะ
ก็นี่ครูก้อง อ๋อขึ้นมาพูดครับ
พูดอะไรคะ
ก็นี่
คือหิวค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อน
สอนทั้งวัน
แหมโต๊ะครูก้องก็ยังไม่มีใครมาเลยรอแป๊บนึง
ไม่เป็นไรช่างอาจารย์คนอื่นเขาคือฉันหิวมาก
นี่คือต้นฉบับ
สอนทั้งวัน พูดเลยเหนื่อย
ครับ ก็คือแม่แหมที่ครูก้องเนี่ยในฐานะที่เป็นอาจารย์
เออ ค่ะ
เอกของนี่ของไบรท์เลย อยู่ในบ้านเนี่ยไบรท์ถือว่าถ้าไม่ได้อาจารย์คนนี้เนี่ยก็ไม่ได้เก่งขนาดนี้
เออ เทพก็ไม่ใช่ย่อยนะนี่เขาก็ฟาดฟันกับพื้นพอสมควรนะฮะเป็นการทุบตีพื้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเนี่ย บ้าแล้วไม่
ยากนะไม่ได้แล้วไม่ได้
อย่าไปพูดถึงเรื่องนั้นนะครับ
นะไง
ก็คือในฐานะที่ครูก้องเป็นอาจารย์ของไบรท์นะครับ ก็เลยอยากจะให้ครูก้องเนี่ยพูดถึงไบรท์นิดนึงนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับ ตัวเขานะครับ ว่าแบบรู้สึกภูมิใจไหมรู้สึกว่ายังไงไหมในงานวันเกิดนี้นะครับ
ก็โอเคอ่ะ
พี่ไก่ครับ
ไม่จะพูดอะไร สาม
พี่ไก่เชิญเข้ามาเองนะฮะผมไม่ได้ตั้งใจนะ
ก็เข้าปีที่3นะคะใช่ไหม
ได้
ปีที่3แล้วนะครับไรยังเสมอต้นเสมอปลายในการที่ อ้าปากค้างฟันเหยิน นะคะ